เราเตรียมต้มยำนะครับเตรียมต้มยำโอเคโอเค นิ่งๆลูกนิ่งๆพอละพอละอาย ลงมาลูกลงมา ลงแล้ว ลงแล้ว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  เราไปทำกับข้าวครับกุดสลาดขอถ่ายสวยๆหน่อย
ทำอีกหน่อย โรยใบมะกรูดอีกนิดหน่อยนะครับ สุกแล้วนะครับ
เอาสวัสดีตอนเช้าครับ นี่เช้าของวันอาทิตย์เช้านี้ผมก็อยู่สองคนกับน้องเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ออกมาเยี่ยมอินทรีหน่อยไอ้นั่นก่อริ้นนะครับผมอยู่กับเรือมาหลังก่อริ้นแล้วพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย ผมรีบมาก่อนมาดูที่ว่าเป็นยังไงบ้างอินทรียังต้อนรับเราดีไหม <laughs> เอาลูกเหยื่อเป็นไง หน้ามี เรือจอดอยู่ลำหนึ่งนะไม่รู้ว่าหมายอินทรีผมหรือเปล่าหมายเดียวกันไหม ไม่เป็นไรนะ ขออย่างเดียวอย่าให้เป็นเรืออวนล้อมแล้วกันเพราะเคยมาครั้งหนึ่งนะครับเรืออวนล้อมกำลังล้อมอยู่เลยผมนี่แหมอุตส่าห์ซิ่งเรือมาแต่เช้ามาก่อนอวนล้อมกำลังล้อมโอ้ย เหยื่อตัวแรกลงน้ำแล้วนะครับ โอ้โห บรรยากาศดีนะครับเช้านี้ จอดเรือเรียบร้อยแล้ว ปล่อยไปละ ปล่อยไปปล่อยไป พระอาทิตย์เริ่มโผล่แล้วสวยงาม ปล่อยไปปล่อยไป โอเคให้ดูเชื้อข้างล่างนะ เชื้อข้างล่างมีปลาชักงงนะครับลูกปลาเหยื่อด้วย คือตอนเช้าบรรยากาศเนี่ยอย่างนี้ ดูนะครับ นี่ปล่อยไปแล้วหนึ่งคันช่วงที่รอนี่ครับ กาแฟ <laughs> ต้มน้ำใกล้เดือดละ กาแฟครับกาแฟ โอเค นะขอดีกาแฟนิดหน่อย ปึ๊บ เอาละครับ มาแล้วกาแฟหอมกรุ่นครับ โอ้ยกาแฟมีคราบกาแฟด้วยเนี่ยชอบอย่างเงี้ย โอเคสองแก้วนะครับ เดี๋ยวเลยเอาเต๋อ รับไป นี่ดูบรรยากาศนะก่อนนะครับบรรยากาศ บรรยากาศกาแฟตอนเช้า
<laughs> สุดยอดนี่มีเรือไดหมึกมาจอดข้างๆนะเอ้ยเรามาจอดข้างเขาไม่ใช่เขาจอดข้างเราก็เขาอยู่ตั้งแต่เมื่อคืน หรือว่าไดปลาล้อมไปแล้วก็ไม่รู้นะแต่ไม่เป็นไรนะ เราถือว่ามันมาพักผ่อน มาเยี่ยมน้องอินทรีซะหน่อยว่าอยู่หรือเปล่า นะ โอเคกาแฟครับทุกคน โอ้บรรยากาศเช้านี้ ให้ดูบรรยากาศรอบลำนะครับ รอบลำเรือผมเอง นะครับ อาทิตย์โผล่แล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย ดูบรรยากาศนั่งรอปลากินเหยื่อนะลอยอินทรีอยู่2คันนะ กับน้องเต๋อแล้วดูบรรยากาศข้างๆนะ มีเรือซ้อนอยู่2ลำนะครับลำนอกนู่นก็เป็นเรือตกปลาอาชีพนะเป็นเรือที่แบบ รับเหมาทัวร์ตกปลามาส่วนลำนี้เป็นเรือไดหมึกนะถ้าที่ดูทรงเรือไดหมึก หรือปั่นปลาก็ไม่รู้นะแต่หมายนี้เนี่ยผมไม่เคยพลาดอินทรีเลยแต่วันนี้มันยังไม่จับเลยน้ำมันเชี่ยวด้วยนะครับน้ำมันเชี่ยว อ่ะรอเดี๋ยวพอน้ำหยุดสักพักหนึ่งก็ ผมก็จะไปดำน้ำแล้วครับ ช่วงที่รออินทรีฉวยเหยื่อน้องเต๋อก็หาปลาทอดกินตอนเที่ยงนะครับนี่ อันนี้คือปลากระดีซีนะแต่ว่ายังวัยเขาเรียกวัยระดับประถมนะครับ อ่ะ นี่ปลาสวยงาม ไม่กินเบ็ดชักวงได้ไงเนี่ยปลาการ์ตูนนะครับเนี่ยปลาการ์ตูนเนี่ยปลาการ์ตูนสวยงามมากเอาปล่อย เอาเลยโอ้ยลงไปลงไป ลงแล้ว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  น้องเขาดำอยู่นะครับนะเห็นฟองอากาศนะโผล่มาละ นี่เขาเรียกว่า free dive free dive ก็คือไม่มีแท้งนะครับดำนานหน่อยก็ลงไปลึกก็ประมาณนี้นะครับ6 เมตรไม่เกิน10 เมตรนะครับ อ๋อเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันนะผมทูน่าฝูงหนึ่งก็5 ถึง 10 ตัวนะตัวก็10 กว่าโล กระโดดอยู่แถวเนี้ยครับสอยลูกเหยื่ออยู่แถวเนี้ยครับเดี๋ยวคงขึ้นอีกถ้าผมสายกล้องทันก็จะได้เห็นนะครับ แถวเกาะลิ้นนี่ทูน่าขึ้นบ่อยๆนะผมก็เคยเจอแต่ฝูงเล็กแต่วันนี้ตัวใหญ่ ตัวหน้า10 โลอัพ นะครับ น้ำใสนะครับ เดี๋ยวรอเสบียง สดๆจากทะเลมาเป็นแกงส้มนะครับน้องกำลังหาอยู่
มีแต่ตัวเดียว
อะ ละ ร้อนมีวะ
ไม่รู้
อ๋อเอาละ
ต้องทำกับข้าว
เราทำกับข้าวครับกุดสลาดขอถ่ายสวยๆหน่อย นี่กุดสลาดนะครับ อ๋อนี่ตัด รีดเลือดแล้วเรียบร้อยอ้าวมาขึ้นมา พร้อมกับข้าวพร้อมปรุง เตรียมแกงส้มนะครับแกงเหลืองแกงเหลืองใต้ เครื่องแกงมาจากใต้นะครับนี่ผมจะเริ่มต้นแล้วนะครับอ๋อดูบรรยากาศก่อนนี่ครับ อยู่ในอ่าวที่เกาะกลางทะเลในอ่าวไทยเนี่ยแหละครับ นะผมจะเริ่มเลยนะครับนี่รินน้ำทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะนี่ ตัดเครื่องแกงใส่ไปเลยนี่น้ำใหม่โอ้ไม่ต้องตัดที่เขาทำไว้ฉีกแล้วโอ้โหจอดเลย ทำไมมันบื้ออย่างนี้เอา ใส่ไปเลยครับระวังหกนะจอดใส่ไปว่าปุ๊บนี่ ใส่ไปแล้วนะ อันนี้ก็ลงถังขยะอ่ะ ใส่ไปแล้วนะครับเอาละ ดู เห็นไหมเป็นน้ำแกงส้มแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวปลามาใส่เห็นยัง <laughs> นี่น้ำมะขามเปียก เตรียมพร้อมน้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่น้ำตาลปี๊บเตรียมมานะน้ำปลาก็มีนี่ <laughs> น้ำปลาอะไรเนี่ยโอ้ ก็ได้ <laughs> ยี่ห้อนี้ไว้ใจได้โอเค น้ำมะขามนี่โอ้โหเข้มข้น เข้มข้นเข้มข้นใช้น้ำอุ่นนะ โอเค ใส่กะปินะเครื่องแกงก็ไม่ได้ใส่มาผมอ่านเมื่อกี้เองพอดีผมก็เตรียมมากะปิมาตำน้ำพริกก็เรียกอะไรนะ มะม่วงอ่ะพริกมะม่วงตำด้วยกะปิอีกหน่อยอีกหน่อยมันหอมจริงนะครับอีกหน่อย อย่าเยอะอย่าเยอะเราแกงกินกันสองคนแค่นี้พอใช่ไหมโอเค รอเลยปิดฝา ไฟปิดฝาแล้วก็รอปลาอย่างเดียว นะโอเคนี่ครับ โอ้โหท่อนนี้อย่างใหญ่เลย โอเคหัวก่อน นี่ครับ กุสลัด แกงเหลืองใต้แกงส้มนะครับปิดฝาเลยครับโอ้โหรอเดือดอีกทีแล้วเดี๋ยว โอ้โห นะ เขาบอกว่าใส่ปลานี่ห้ามคนนะครับผมไม่คนนะแค่ขยับให้ปลามันสุกทั่วกันนะครับไม่คนหรอกครับ โอ้
คนเป็นไรเป็น
ฮะ ไม่คนก็เป็นมนุษย์น้องก็แซวว่า เขาห้ามคนก็คนก็บอกข่าวจริงก็บอกไม่รู้ นะผมไม่คนนะขยับปลาให้มันสุกเท่ากันนะครับ เราเข้มข้นนะถ้าเราคนหน่อไม้อยู่ข้างล่างตรงนี้หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้โอเค แหมกล้องเบี้ยวไปนิดมัวแต่มองที่โน่นไม่ได้มองผ่านกล้อง เอาละครับ ไม่คนปิดฝาไว้หน่อยให้สุกแล้วอุ้ยก็โอเค รอครับ ครับดูนะครับ โอ้สุกแล้วครับเนี่ยเอาละครับโรยใบมะกรูดอีกนิดหน่อยแก๊สได้เลยหอมแล้ว กินข้าวนะครับอ๋อมีต้มยำอีกหน่อย โรยใบมะกรูดอีกนิดหน่อยนะครับนี่ สุกแล้วนะครับ ปิดแก๊สเลยปิดแก๊สเลย อ้าวเรียบร้อย เนื้อนุ่มอร่อยนะครับบอกตามตรงเลยว่าปลากุดสลาดมาแกงเหลืองแกงส้มใต้ในเนื้อนุ่มอร่อยเปิดดูอีกทีดิ โอ้โห ดูชิ้นนั้นนะครับเนื้อ <laughs> ให้ดูรอบตัวอีกทีนะครับ ดูทะเลนะสวยงามน้ำใสดิเห็นปะการังนะครับข้างล่างนะเดี๋ยวนี่ครับหมึกแดดเดียวผมตากไว้บนหลังคาเรือนะครับนี่หลังคาเรือจริงๆไอ้นี่เป็นที่นอนผมนะเดี๋ยวต้องล้างนะตากไว้บนหลังคาเรือนี่เป็นธรรมชาติมากนะครับดูนะครับเนี่ย หมึกไข่แดดเดียว นะเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากล้างน้ำเค็มเรียบร้อยมาตากทิ้งไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็สุกแดดเดียวนะครับแล้วเราก็ไปทอดกินกันอร่อย นี่ก็ถือว่า เก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะครับนี่อีกรอบ <laughs> เดี๋ยวไปแบ่งกัน เนาะ หมึกไข่แดดเดียว มันอร่อยนะน้องก็ชอบผมมากินน้อยหน่อยเพราะว่า กลัวคอเลสเตอรอลเหมือนกันนะ หมึกไข่เนี่ยแดดเดียวหอมเลยเนี่ยแค่ลงน้ำมันหมึกไข่แดดเดียวเวลาลงไปทอดคั่วน้ำมันนะไฟอ่อนๆนะครับเพราะหมึกเนี่ยสุกเร็ว นะไฟอ่อนๆแล้วมันจะสุกถึงข้างในแล้วหอมไข่ด้วยนะทุกตัวมีไข่เขาเรียกหมึกไข่แดดเดียว ตัวกลมๆนี่ข้างในมีไข่ทั้งนั้นนะครับพอมันเริ่มสุกก็มันจะมีความแข็งเนี่ยกดไว้ไม่ค่อยลงเนี่ยไข่ อย่างเงี้ยไข่ทั้งนั้นเนี่ยกดไม่ลงแข็งๆเนี่ย ไข่ ถ้าตัวไหนกดแฟบก็หมายความว่าปล่อยไข่ไปแล้ว หรือว่าไข่ยังอ่อน โอ้ย หอมครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับบางตัวหัวอาจจะหลุดนะครับ <laughs> อยู่ที่ฝีมือของผมอ่ะผมทอดหมึกก็ไม่แข็งเหมือนกับ เชฟนะผมอ่ะเชฟ Jord สมัครเล่น ทำอาหารกินกันเองกลางทะเลนะเสร็จแล้ว นะ นี่น่ากินไหมครับ นี่เครื่องต้มยำนะครับเดี๋ยวผมจะต้มยำปลาทูสดๆเป็นๆ <laughs> เอานี่ขันเครื่องเคียงก่อน ข่าตะไคร้ ดูฝีมือจอร์จซะก่อน นี่ผักชีฝรั่งก็เตรียมเลยนะครับล้างหมดแล้วเนี่ยล้างหมดแล้วก่อนใส่ถุงนี่ล้างมาจากบ้านแล้ว นะ ก็ใช้ได้เลยนะครับ เขาบอกมะนาวนะก่อนที่จะหั่นเนี่ยเขาว่ามือคลึงอย่างนี้ก่อนดีนะครับ นะ คนโบราณก็บอกว่าทำให้แบบผิวมันขมๆออกไปแล้วน้ำภายในมันก็จะแตกจาก กลีบของ น้ำมันนะครับแตกนะนิ่มนะ หนาแป้นนะ จากนิ่มแล้วเราผ่าดูนะครับ ผ่าเฉือนปุ๊บ นี่เห็นไหม สวยนะ โอ้ โอเค มือเดียวอีกมือถือกล้องอีกแล้วครับจอร์จเนี่ยชอบแบบเนี้ย ทำลายเสียงตลอดเอาเลยครับนี่ เห็นยังเห็นยังเนี่ยปลาทูสดๆเดี๋ยวผมจะต้มยำเนี่ยตัวนี้เอาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยใจเย็นลูกใจเย็นนี่เห็นไหมครับเนี่ยปลาทูนะครับปลาทูแท้เนี่ยครับ เนี่ยสดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะต้มยำ4ตัว นี่กวงนะครับเอาตัวนี้ขึ้นมาเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำการแบบ เป็นอาหารเรานะไม่ว่ากันนะครับทุกคนเนี่ยสดๆทุกคนเคยเห็นปลาหมึกเป็นปูเป็นปลาทูเป็นแต่วันนี้ผมจะเอาปลาทูเนี่ยสวยๆนะครับมาเป็นอาหารนะครับ โอเคนะโอเคนะครับ ตายละ ก็เราเตรียมต้มยำนะครับเตรียมต้มยำโอเคโอเค นิ่งๆลูกนิ่งๆพอละพอละอายเขาดิ้นปู่นึกว่าตกทะเลไปแล้วยังดิ้นอยู่ทีนี้นี่โดนข้าวแล้วผมเอาอะไรนะพวกนี้เอาออกหมดแล้วนะแต่ว่าเขายังตายไม่สนิทก็ อ่ะโหสิกรรมนะเป็นอาหารของเราลูกเอ้ยโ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 อ้ยดิ้นไปไหนเอาวางข้างล่างก่อนดีกว่า ยังดิ้นอยู่ดิ้นมาล้างเลือดก่อนนะลูกเอามาล้างเลือดก่อน ล้างในนี้แหละเพราะในนี้เป็นน้ำออกซิเจนฟอกอยู่ตลอดเวลานะครับนะมาละ น้ำทะเลเนี่ยแหละครับปลาถึงเป็นๆโอเคทุกตัวยังเป็นๆอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ผมจะต้มยำแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวปลาทูก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ครับปลาทูเตรียมพร้อมนะครับน้ำเดือดแล้วนะครับอ้าวใส่ไปทีละตัว นะครับ ทีละตัว นะครับ <laughs> ทีละตัวทั้งหมด4ตัว4ตัวนอนเรียงกันเลย4พี่น้องอ้าว เอา อุ้ยน้ำร้อน แล้วก็ปิดฝาหน่อยนะครับปิดฝาหน่อย4ตัวนอนเรียงกันแล้วนะครับ4พี่น้องโอเคปิดฝาไว้ ให้ดูบรรยากาศต่ออีกนิดนะครับ โอ้โห ต้มยำปลาทูกลางทะเลปลาทูหามาเองเป็นๆนะครับ ต้มยำปลาทูต้องน้ำใสแล้วเดี๋ยวเราก็มีนี่ พริกขี้หนูสวนผมก็เตรียมมานะครับเนี่ยพริกขี้หนูสวน นะ ดูแล้วครับ ดูแล้วหอมจัดจ้านเผ็ดร้อนโอ้โหครบนะครับพริกขี้หนูสวนโอเค เอาพริกมาใส่มะนาวพอป่ะอีกลูกนะ โอ้โห น่ากินจริงๆเลย ต้มยำครับลองชิมยัง เดี๋ยวใส่มะนาวอีกนะ ใส่น้ำปลาหน่อยฮะ ปลาหน่อยน้ำปลาหน่อยปุ๊บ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  โอเคชิมดิ อ๋อ น้ำไอ้นี่นิดหน่อยเนาะ โอ้เอาพอปาดไป แล้ววะ แล้วก็มะนาวอีก อ๋อ มะนาวอีกหน่อยวะ โอ้แต่น่ากินว่ะ ต้มยำปลาทูสดๆนะครับ <laughs> จากฝีมือผมเอง ฝีมือในการหาปลาทูแล้วก็เนี่ยมาทำสดๆต้มยำปลาทูเป็นๆมาตอนนี้ก็ ปิดแก๊สได้แล้วนะครับปิดแก๊สแล้วอ๊บ โอเค เอาทุกคนกินข้าวกันครับ ต้มยำปลาทูสดๆ4ตัวห้ามด้วยคนละ2เลยเว้ยโควต้า3ไม่ได้เว้ยให้ นี่ดูบรรยากาศได้ก่อนครับทะเล Jord Seaman เนอะ Jord Seaman แต่แล้ว มากินข้าวกันดีกว่าทุกอย่างครบสมบูรณ์แบบ โอเค อันนี้นะครับแหมผ้าปูโต๊ะ
พระเลย
โอ้ผ้าปูโต๊ะเล่นผ้าเช็ดตัวกันเลยจอดเลย มากันลื่นด้วยกันร้อนเดี๋ยวฝาถังละลายแกงส้มอยู่ไหน เลยมากินข้าวกันทุกคน แกงส้มอยู่ไหนยกว่า นั่นแหละเอายกมาดิ โอ้ อุ๊บ วางนั่นเลย เรากินเนี่ยไม่ต้องใช้ ไม่ต้อง จานชามเราไปกินในหม้อนี่แหละ นะนี่ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลากุดสลาดนะครับดูเนื้อกุดสลาดอันนี้ทุกอย่างเราหาเองนะอ๋อช้อนคนหน่อยช้อนอยู่ไหนอยู่นี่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 ช้อนคนหน่อย อย่างซีฟู้ด คือต้มยำนะเอาซีฟู้ดมาใส่เนี่ยมันเพิ่มความ เขาเรียกว่าเป็นทะเลอะนะต้มยำออกแนวทะเลหน่อย นะครับนี่ก็ปลากุดสลาดอันนี้หมึกที่เราหามาเองตกเองโอ้แดดตอนนี้กี่โมงเนี่ยบ่ายโมง เอากินข้าวครับตักข้าวมาเลย ลุยทุกคนกินข้าวครับตอนกินผมไม่ถ่ายนะผมถ่ายเห็นกับข้าวแค่นี้เราสองคนอยู่ที่ทะเล ฮะโอเคมา พอละกินข้าวกันดีกว่า ดูจานผมว่าตักปลาทูมาตัวเต็มจานเลยครับโอ้แซ่บ ไม่ต้องเห็นหน้าผมนะครับเห็นแค่กับข้าวก็พอแล้วครับ <laughs> Jord Seaman นะเท่าทะเลเห็นหน้าน้องหน่อยก็ได้เอา อ๋อปลาทูสดๆมือถือกล้อง แล้วก็ แกปลาเตรียมปลาทูเนื้อนุ่มๆนะสดๆเป็นๆใส่ปาก พอครับให้ดูนั่นทีนี่หมึกครับ หมึกนี่ก็ต้มยำ ทะเล โอ้มันสุดยอดปลากุดสลาดให้ดูอีกทีครับเนี่ยเนื้อนุ่มๆขาวๆนะ แกงส้มเนี่ยครับแกงส้มเหลืองปักใต้นะเห็นไหม ลองกินแบบไม่มองหน้าใครเลยเว้ยเฮ้ย จอใส่ปาก นี่ไม่ต้องพูดถึงอร่อยอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เป็น ทำกันสดๆหวานนี่ ดูเนื้อนะครับ เนื้อกุดสลาดมันจะเป็นอย่างนี้นะเนื้อกุดสลาดจะเป็นอย่างนี้นะตักใส่ปากก็ต้องอย่างนี้นี่อ๋อ เห็นป่ะไม่รู้ แต่กล้องใต้น้ำไปเห็นแน่แต่กล้องผมยังไม่ได้ใส่เคส ไม่อยากจุ่มลงไป เห็นยังเห็นยังเห็นยัง น่ารัก สุดยอดจอได้กินข้าวกลางทะเลให้เห็นหน้าหน่อย นี่